เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราวัดสายตาด้วยเครื่องระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยภาพข้างในนะครับทำไมต้องเป็นรูปบอลลูนนะครับวันนี้นะครับเราจะไปหาคำตอบกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องมาอธิบายหลักการทำงานของเครื่อง Auto Refractometer นะครับหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์อันนี้ที่จะวัดสายตานะครับเครื่องนี้นะครับก็จะยิงแสงเขาเรียกว่าแสงอินฟราเรดนะครับผมเข้าไปที่จอประสาทตาของผู้ถูกวัดนะครับแล้วก็ดู pattern การสะท้อนแสงกลับมานะครับการหักเหแสงที่มันสะท้อนกลับมาว่าเป็นแบบไหนนะครับผมโดยที่เครื่องก็จะสามารถรู้ได้ว่าลักษณะแสงแบบนี้นะครับเป็นสายตาสั้นเป็นสายตายาว หรือว่าเป็นสายตาเอียงนะครับเราก็จะสามารถประเมินเป็นค่าสายตาคร่าวๆได้เลย แต่ว่าในที่นี้นะครับการวัดสายตาเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราต้องควบคุมให้ได้นะครับก็คือเรื่องของกำลังเพ่งนั่นเองนะครับผมเวลาที่เรามองวัตถุที่ระยะใกล้ๆนะครับซึ่งเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นี้นะครับระยะมันไม่กี่ฟุตเองนะครับกำลังเพ่งเราก็จะทำงานโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับผมในขณะที่ถูกวัดเนี่ยคนคนนั้นเพ่งมากเพ่งน้อยแค่ไหนมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะครับเพราะว่าระบบการเพ่งเนี่ยเป็นระบบประสาทอัตโนมัติที่ทำงานอัตโนมัติเมื่อเมื่อเรามองระยะใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังเพ่งก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับถ้าเราไปวัดสายตาด้วยเครื่อง Auto Refractometer สิบ เครื่องนะครับเราก็จะได้ค่าสายตา สิบ ค่าที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของภาพนะครับที่อยู่ในเครื่อง Auto Refractometer นะครับว่าทำไมต้องเป็นภาพบอลลูนหรือว่าภาพต้นไม้ที่อยู่ในระยะไกลๆออกไปนะครับผมจุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะหลอกตาของผู้ถูกวัดนะครับให้เห็นว่าวัตถุอันเนี้ยมันอยู่ระยะไกลๆนะครับผมตาจะได้เพ่งน้อยที่สุดหรือว่าไม่เพ่งเลยนะครับผมทีนี้นะครับก็จะมีคำถามต่อมานะครับว่าค่าสายตาที่ได้จากเครื่อง Auto Refractometer เนี่ยสามารถเอาไปใช้ตัดแว่นได้เลยหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถมั่นใจได้ว่าค่าเนี้ยเป็นค่าในขณะที่เราเพ่งอยู่เพ่งมากเพ่งน้อยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับทีนี้มันก็เลยมีการดีไซน์กระบวนการวัดสายตานะครับผมที่มีการถามตอบระหว่างผู้วัดกับผู้ถูกวัดนะครับและในขณะวัดเนี่ยก็ต้องมีระยะการวัดการมองที่ได้รับมาตรฐานนะครับก็คือเป็นระยะที่ไกลออกไปเราจะได้ไม่เพ่งนะครับผมแล้วก็สภาวะแสงก็มีผลเหมือนกันนะครับห้องวัดเนี่ยก็ต้องมืดนะครับไม่สว่างจนเกินไปนะครับเพื่อควบคุมกำลังเพ่งนะครับไม่ให้มันทำงานนะครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการวัดที่จะทำต่อจากขั้นตอนการวัดสายตาด้วย Auto Refractometer นะครับผมกล่าวโดยสรุปนะครับผมเครื่อง Auto Refractometer นะครับเป็นเครื่องวัดสายตาที่เราสามารถใช้ในการ guideline นะครับเป็นค่าสายตาเบื้องต้นได้นะครับซึ่งจะต้องทำร่วมกับการ subjective refraction โดยนักทัศนมาตรอีกทีหนึ่งนะครับผมถึงจะได้ค่าสายตาที่ได้ความน่าเชื่อถือนะครับผมแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับผมในชีวิตประจำวันนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับเหตุผลว่าทำไมรูปภาพนะครับในเครื่อง Auto Refractometer นะครับต้องเป็นรูปบอลลูนนะครับผมถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือถ้าดูทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้นะครับหมอปู้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ